สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ผมก็จะมาให้ดูไข่ที่เด็กๆ เข้าไปหายิงนกกันนะ เก็บมาให้ผม ผมก็เลยเอามาฟักไว้ นี่ก็ออกมาได้ห้าตัวแล้วนะฮะ ยังขายังเดินไม่แข็งกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะเหลืออีกอยู่ห้าใบ ก็ยังไม่รู้จะออกหรือเปล่านะฮะ น้องๆ กำลังน่ารักเลยนะครับ ยังเริ่มกินเก่ง หัดกินเก่งกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ผมนิดนึงนะครับ